안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงความปังของลิซ่ากันอีกครั้งนะครับล่าสุดนี้เนี่ยลิซ่าได้สร้างเรื่องราวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับทุกคนยังคงจำสร้อยสีทองน้องแม่งูเอ๋ยกันได้หรือเปล่านะครับจากงาน Bulgari ที่ผ่านมาและลิซ่าก็ใส่สร้อยข้อมือรวมไปถึงสร้อยคอนะครับที่เป็น Serpenti ขึ้นในงานครั้งนี้ด้วยนะครับเป็นแม่งูเอ๋ยสีทอง ล่าสุดนี้นะครับได้มีการโซเอาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ลิซ่าเนี่ยใส่ออกงานครั้งนี้ปุ๊บทุกอย่างเนี่ยก็พังหมดเลยนะครับพังในที่นี้หมายถึงว่าเว็บไซต์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยต่างพังไปหมดเลยเพราะว่าคนแห่เข้ามาสั่งซื้อตามลิซ่ากันแบบเยอะมากๆจนในตอนนี้ก็โซเอาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งในตอนนี้นะครับทั้งกำไลข้อมือแล้วก็สร้อยคอที่ลิซ่าใส่ออกงานในครั้งนี้เนี่ยก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโซเอาไปแล้วและก็มีจำนวนเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เส้นเท่านั้นนะครับทั่วโลกนะครับทุกคนขายกันเป็นเซตนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ เซตทั่วโลกนี้โซเอาไปแล้ว ซึ่งชุดเครื่องเพชรหรือว่าชุดเครื่องประดับนี้นะครับก็มีชื่อว่า Bulgari Serpenti Diamond Amulet Gold นะครับเป็นเครื่องประดับที่มีทองคำอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นทองคำ สิบแปด เค นะครับแถมยังมีเพชรแล้วก็มรกตรวมกันอยู่ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเครื่องประดับที่มีมูลค่าสูงมากๆและก็เป็นเครื่องประดับที่แพงมากๆหรูมากๆและที่สำคัญนั้นเนี่ยหาซื้อยากมากๆนะครับมีทั้งหมดเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เซตทั่วโลกเท่านั้นแต่ว่าลิซ่าใส่ออกงานปุ๊บเนี่ยเรียกได้ว่าเครื่องประดับเซตนี้เนี่ยก็กลายเป็น Talk of the Town ไปทั่วโลกมีแต่คนนั้นเนี่ยอยากติดตามหาซื้อนะครับและแน่นอนว่าคนที่จะต้องซื้อได้เนี่ยต้องเป็นคนรวยไม่พอยังต้องมี connection นะครับที่จะสามารถสั่งซื้อสินค้าที่ราคาแบบนี้แล้วก็หายากขนาดนี้ได้สำหรับราคาเนี่ยทั้งสองนะครับรวมกันแล้วจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ล้านบาทไทยนะครับทุกคนฟังไม่ผิดนะครับนั่นคือราคาของทั้งสองเส้นไม่ว่าจะเป็นสร้อยข้อมือแล้วก็สร้อยคอนะครับ ยี่สิบสอง ล้านบาท สี่ร้อยห้าสิบ เซตทั่วโลกโซเอาไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับชั่วข้ามคืนชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นลิซ่าของเราเนี่ยเอฟเฟกไปทั่ววงการจริงๆใส่อะไรหยิบจับอะไรเนี่ยก็ขายดิบขายดีไปหมดนะครับเรียกได้ว่าพ่อบาบินเนี่ยในตอนนี้คงดีใจฉลองกันยกใหญ่แล้วครั้งนี้ลิซ่าก็ทำได้อีกครั้งนะครับหมื่นล้านกว่าบาทเลยทีเดียวเรียกได้ว่าลิซ่าเนี่ยเก่งมากๆเลยนะครับกับความสวยความปังแบบโอ้โห ยอด engage เนี่ยขึ้นพุ่งแบบรวดรวดรวดเลยทีเดียวนะครับมารอดูกันดีกว่าว่าเครื่องประดับเซตต่อไปที่ลิซ่าจะใส่เนี่ยจะสามารถสร้างความปังแบบนี้ได้อีกแค่ไหนนะครับและจะโซเอาไปอีกหรือเปล่าราคาเนี่ยจะสูงขึ้นมากกว่าเดิมขนาดไหนมารอดูกันดีกว่านะครับว่างานต่อไปที่ลิซ่าออกนั้นเนี่ยเครื่องประดับหรือว่าเสื้อผ้าอะไรต่างๆที่ลิซ่าใส่นั้นเนี่ยจะสร้างมูลค่าเพิ่มมากได้ขนาดไหนแต่ที่แน่ๆในตอนนี้นะครับคนสวยของเราเนี่ยสร้างมูลค่าให้กับ Bulgari ได้มากถึง หมื่น ล้านกันเลยทีเดียวนะครับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแวะมาอัปเดตเรื่องราวความปังของลิซ่าเจ้าแม่โซเอาระดับโลกนะครับที่ในตอนนี้สร้างมูลค่ายอดขายให้กับ Bulgari ไปอยู่ที่ หมื่น ล้านบาทแล้วนะครับใครชอบยังไงมาชื่นชมลิซ่ากันได้เลยนะครับคลิปนี้ต้องไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับสวัสดีครับ